ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปที่ลาออกเนี่ยเป็นเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ให้ผมเดานะอันนี้ลองเดาๆดูนะครับแต่ปรากฏว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยเมื่อเห็นหน้าท่านบิ๊กอ๊อดทีไรเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเหมือนเรียกรถทัวร์เลยนะครับมาถล่มกันยับนะครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องของผมเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับไปเริ่มที่ข่าวแรกก็เป็นข่าวที่โอ้โหงงกันหมดทั้งบางเลยนะครับอยู่ดีๆก็หายนะครับอยู่ดีๆก็ลาออกเฉยเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของออเรลิโอ วิดมานะครับกุนซือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับประกาศยุติบทบาทในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทัพแข้งเทพไปซะอย่างนั้นเลยนะครับโดยกุนซือชาวออสเตรเลียวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวแล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านเกิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็เป็นเรื่องที่งงกันหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่ทุกคนก็ตกใจครับทั้งที่ไม่มีปรี่มีขลุ่ยมาก่อนหน้านี้เลยว่าจะลาออกนะครับซึ่งทางสโมสรทรูแบงคอกก็เคารพในการตัดสินใจของวิดมานะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการทุ่มเทในการทำงานเพื่อสโมสรตลอดระยะเวลา เก้า เดือนนะครับก็อวยพรให้เจ้าตัวเนี่ยประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปที่ลาออกเนี่ยเป็นเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ให้ผมเดานะอันนี้ลองเดาๆดูนะครับก็ในความคิดส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายขัดกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันตอนนี้เองทาง บี ยู เนี่ยก็ได้เทรดนักฟุตบอลออกไปหลายคนเลยนะครับตัวหลักๆที่เคยอยู่กับทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นพวกสตาร์ดังด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือไม่ได้ซื้อใครเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเรื่องของนโยบายที่เปลี่ยนไปนะครับอาจจะผลักดันในเรื่องของผู้เล่นดาวรุ่งที่จะถูกดันขึ้นมาในช่วงเลกที่สองซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ออเรลิโอ วิดมาลาออกหรือเปล่าอันนี้ผมแค่เดาๆนะครับนะฮะอย่าเพิ่งมาด่าผมนะนะฮะก็ตื้นลึกหนาบางเนี่ยผมไม่ทราบแน่ชัดสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็อำลากันไปเรียบร้อยสำหรับออเรลิโอ วิดมากับทัพ บี ยู นะครับโดยวิดมาเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งเมื่อมีนาคมนะครับก็คุมทีมไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ด เกมนะครับชนะ สิบสอง นัดเสมอ ห้า แพ้ สี่ ตอนนี้ทัพแบงคอกนะครับรั้งอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนนะครับหลังจากที่จบเลกแรกนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็รีโวคัพนะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ทั้งสองรายการเลยนะฮะโดยทางแบงคอกเนี่ยก็ได้ดันทางโค้ชแบนนะครับทศตวรรณศรีป่านะครับผอ.ฝ่ายเทคนิคของสโมสรก็ขยับกลับมารับตำแหน่งกุนซืออีกรอบหนึ่งโดยจะทำหน้าที่ไปจนจบซีซั่นเลยนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าแฟน บี ยู ก็ตกใจเหมือนกันนะครับแล้วแล้วก็คงไม่นึกเหมือนกันว่าวิดมาจะลาออกไปแบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้แล้วก็ฟ้าผ่าแบบนี้นะฮะก็รอติดตามผลงานกันต่อไปในเลกที่สองที่จะได้โค้ชแบนกลับมาคุมทีมอีกรอบหนึ่งนะครับไปที่ข่าวอีกข่าวนึงนะครับเป็นเรื่องที่ไม่มีช่องไหนนำเสนอหรอกครับแต่ช่องผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกแล้วนะครับเรื่องของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็พอเวลามีข่าวเกี่ยวกับท่านทีไรเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยไปขยี้กันยับเลยนะครับซึ่งล่าสุดเองนะครับทางบิ๊กอ๊อดเนี่ยก็ได้ออกมาขอบคุณนะครับเสี่ยน็อตนะครับคุณ พันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ครับก็คือเจ้าของกองสลากพลัสที่เข้ามาสนับสนุนฟุตบอลไทยโดยเฉพาะการซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่ทุ่มทุนถึง หกสิบเจ็ด ล้านนะครับแล้วก็ซื้อมาให้คนไทยได้ดูฟรีๆเลยนะครับซึ่งข่าวนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับแค่ออกมาขอบคุณว่าก็ขอบคุณทางกองสลากพลัสนะครับที่เข้ามาสนับสนุนทั้งฟุตบอลไทยเลยนะครับทั้งฟุตบอลไทยลีกสามอะไรก่อนหน้านี้รวมไปถึงล่าสุดได้ ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ครับนะครับมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับซึ่งจริงๆโพสต์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็แค่ขอบคุณตามมารยาทอะไรที่เข้ามาสนับสนุนบอลไทยอะไรประมาณนั้นนั่นแหละฮะแต่ปรากฏว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยเมื่อเห็นหน้าท่านบิ๊กอ๊อดทีไรเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเหมือนเรียกรถทัวร์เลยนะครับมาถล่มกันยับนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ผมมองว่าก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยก็โดนด่าแล้วก็โดนว่าตลอดเลยนะครับก็ถือว่าคอมเมนต์เนี่ยบันเทิงมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเอกฉันท์นะ <laughs> ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับเนี่ยดูสิฮะเพจที่ผมดูแลนะครับสยามสปอร์ตฟุตบอลสยามเนี่ยโอ้โหผมเอามาแปะลิงก์ข่าวนี่ก็คนมาคอมเมนต์สี่ร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับผมอ่านเนี่ยแทบไม่ไหวไม่ไหวแล้วดูคอมเมนต์นะครับดูครับ เยอะมากๆเลยนะครับดูครับคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันอย่างที่บอกครับเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะนั่นคือที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ